นักวิจัยยังคงพยายามเติมเต็มช่องว่างของประวัติศาสตร์ อารยธรรมมายาอันยิ่งใหญ่ แม้จะมีบันทึกโบราณเหลือรอดมาจำนวนมาก โดยเฉพาะที่แหล่งโบราณคดีปาเลงเกในเม็กซิโกเมืองแห่งนี้เคยรุ่งเรืองระหว่างปีคศสองร้อยถึงเก้าร้อยด้วยวิหารศิลาและลานจัตุรัสอันโออาแต่การก่อสร้างใหญ่ๆหยุดลงอย่างกระทันหันในปีคศแปดร้อยก่อนที่ประชากรจะค่อยๆลดลงจนเมืองถูกทิ้งร้าง เมื่อเวลาผ่านไปปาเลงเกถูกปกคลุมด้วยป่าทึบและอักษรภาพจารึกจำนวนมากก็ถูกทอดทิ้งโดยเฉพาะในวิหารแห่งจารึกซึ่งมีโครงสร้างคล้ายพีระมิดขั้นบันไดแต่เมื่อชาวยุโรปมาถึงยูกาตาน ในศตวรรษที่สิบหกความรู้ในการอ่านอักษรเหล่านี้ก็สูญหายไปแล้วแม้การสำรวจในยุคแรกจะไม่พบข้อมูลสำคัญแต่ในทศวรรษ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ พันเอกอันโตนิโอเดนริโอก็บุกทุบกำแพงเพื่อค้นหาความจริงภายในพระราชวังโบราณ ความพยายามล่าสุดของนักวิชาการเผยให้เห็นอักษรภาพซับซ้อนภายในสุสานของปาการผู้ปกครองจักรวรรดิมายาซึ่งถูกค้นพบในวิหารแห่งจารึก ในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นักโบราณคดีสามารถถอดรหัสรายพระนามกษัตริย์ได้และปัจจุบันประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอักษรภาพเหล่านี้ถูกแล้วเผยให้เห็นระบบเขียนอันวิจิตรที่ผสมผสานทั้งสัญลักษณ์แทนพยางค์และคำไว้ด้วยกัน